เหรอเหรอ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ icestyle Channel นะครับผมแหมวันนี้มาแปลกตานะครับไม่ใช่แนะนำเด็คนะฮะ อันนี้มาเป็นเราจะเล่นเกมอ่า Shining Pearl กันนะครับผมเป็นโปเกมอนภาครีเมคนะที่ออกมาใหม่เร็วๆนี้เองเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับผมซึ่งผมก็มีโอกาสได้ pre-order มานะครับแล้วก็ ของมาแล้วนะครับวันนี้เราก็จะเอาเขานะครับมาเล่นกันนะครับผมปกติแล้วผมก็เล่นเกมโปเกมอนอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าไม่ได้แบบอัดมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็วันนี้ถือโอกาส ลองอัดสักหน่อยละกันเราจะมาเล่นซีรีส์เกม เอ่อ Shining Pearl กันนะครับผมซึ่งบอกก่อนเลยว่า ภาคนี้นะผมไม่เคย เล่นเลยเนื้อเรื่องก็ไม่รู้เลย <laughs> ใช่เพราะว่าผมเนี่ย เอ่อเล่นไปตอน ภาค gen หนึ่ง สอง สามครับแล้วก็หยุดไปเลยพอ gen สี่ ห้าเนี่ยผมไม่ได้เล่นเลยครับก็คือภาค Pearl Diamond แล้วก็ Black White นะนะผมผมไม่ได้เล่นเลย มาเล่นทีก็คือ เอ็กซ์ วาย เลยนะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปนะครับผม เพราะฉะนั้น อาจจะมีความงงๆเล็กน้อยนะครับสำหรับการเล่นภาคนี้ของผมนะครับผม ให้เขาชื่ออะไรเดี๋ยวชื่อแบดดี้ไปแล้วกันนะ เมื่อกี้ผมตั้งชื่อตัวเองว่าเป็น icestyle นะครับผม อันนี้คือศาสตราจารย์ใช่ไหม โลแวนโลแวนสักอย่าง ภูมิภาคซีน็อกซีน็อกซีน็อกสักอย่าง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บนี่คืออะไรเนี่ย อ๋อคือทีวีเหรอเนี่ยอ๋อถึงว่าสิเป็นเส้นๆ เป็นข่าวเกี่ยวกับเกียร์ดอสสีแดง ผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษตรงนะ <laughs> ผมก็แบบเห็นอะไรอ่านได้ก็จะพูดให้ฟังนะฮะอ่านไม่ออกก็ช่างมันนะฮะ <laughs> มาเดินได้ยัง หันซ้ายหันขวา เฮ้ยเดินได้แล้ว อ๋อ ทำไงครับเราต้องลงข้างล่างเนาะ ตัวปุ๊กปิ๊กน่ารักจังล่ะ ผมชี้เลย นี่คือคุณแม่นะฮะ เปิ๊บเปิ๊บเรากำลังจะไปหาคู่แข่งหรือเปล่าเพราะปกติแล้วเนี่ยทุกภาคเราจะต้องไปหาคู่แข่งเนาะ นี่มีการชูแขนด้วยเมื่อกี้ เอ่ออย่าไปที่หญ้านะเพราะว่าเดี๋ยวจะเจอโปเกมอนโจมตีนะเพราะเรายังไม่มีโปเกมอนในการต่อสู้นะ เราเอาไม้ฟาดไม่ได้หรอแม่ เราต้องไปไหนนะ มันวิ่งได้ไหมเนี่ย เดินได้อย่างเดียวเหรอ เราไปนิดนึงนี่เราเข้าบ้านมั่วมากเลย อ๋อนี่ไม่ใช่บ้านคู่แข่งแล้วแหละสภาพบ้านไม่เหมือนกันอะ เราต้องไปที่ไหนเหรอต้องไปที่นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่าบ้านคู่แข่ง นั่นไงว่าแล้วเชียว อ่ะเฮ้ยโดนชน อะไรอะอะไรหนึ่ง million วะ ลืมบางอย่าง ลืมอะไรอ่ะเราเข้าไปด้วยได้ไหม มันวิ่งได้ไหมเนี่ยเราอยากจะวิ่งจังเลย ลืม guidebook นะครับผมเอาแกเข้ามาได้ยังไงเดี๋ยวบ้านฉันนะ พูดถึงตังค์อีกแล้วอะอะไรวะสิบ million one million ไม่รู้เรื่องนะครับผมไม่เคยเล่นนะครับผมแล้วก็ไปดูดิ <laughs> สำหรับคนที่เคยเล่นมาแล้วก็ขออภัยนะที่ด้วยนะครับผมเพราะว่าผมไม่เคยรู้เนื้อเรื่องของมาก่อนเลยอะ นี่คือแบบเล่นสดๆเลยอะ แล้วเราไปเอาโปเกมอนเริ่มต้นที่ไหนเนี่ย บ้านด็อกเตอร์ไหนเอ่ย ขึ้นไปข้างบนเลยหรือเปล่า อันนี้ไงคู่แข่งต้องใช่แหละ เฮ้ยเห็นข่าวในทีวีหรือเปล่าเกี่ยวกับเกรดอสสีแดงอะ ปิ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ เหมือนเราจะไปหาเราไปหาโปเกมอนนั่นกัน ไปกันเลย อ้าวเราเป็นคนเดินนำด้วยอะไรกันแกเป็นคนชวนฉันแท้ๆไปทางนี้ถูกแล้วเปล่าวะ ไปทางนี้ใช่ไหม วิ่งได้ไหมเนี่ยอยากจะวิ่ง เข้าไปในป่าเลยอ้าว เออแต่ว่าห้ามให้ไปเฉย ไอ้นี่ไงด็อกเตอร์ฉันจำได้ แล้วก็มีเอ่อตัวละครหลักอีกตัวหนึ่งนะฮะผู้หญิง ผมจำชื่อไม่ได้อะอย่างว่าไม่เคยเล่นภาคนี้มาก่อนเนาะ อ่าอ่าอ่าอันนี้จะเป็นอ่าอี ทะเลสาบอันนี้นี่คือ เคดอสสีแดงหรือเปล่า โอ้ไปไม่ใยดีเลยลักเตอร์ <laughs> โทษทีขอทางหน่อยค่ะ โถเราไม่รู้จักกันมาก่อนสินะโทษที เฮ้ยอะไรเนี่ยด็อกเตอร์ลืมอะไรไว้หรือเปล่านั่นมัน อ๋อแม่บอกว่าไม่ให้เข้าย่ามแต่ว่าคู่แข่งเราบอกว่าไม่มีปัญหานะเข้าไปกันเลยแล้วก็เจอกระเป๋านะผมเหมือนเขาจะลืมไว้นะฮะด็อกเตอร์ขี้ลืมจัง ในนี้มีอะไรอ่ะ เฮ้ยโปเกมอนตัวนี้นี่ผมโอเคมากเลย ถึงผมจะไม่เคยเล่นภาคนี้นะฮะแต่ว่าผมรู้จักโปเกมอนในภาคนี้อยู่นะผมตัวเมื่อกี้ครับร่างสามเก่งมากครับโอ้ยนี่คือ starter เหรอเราได้จากตรงนี้เลยเหรอ โอเค starter ก็มีเนี่ยฮะเต่าพืชนะครับผมแล้วก็ ลิงไฟแล้วก็อีกตัวต้องเป็นเพนกวินใช่ไหมล่ะ ซึ่งแน่นอนผมคิดมาแล้วว่าผมจะเอาอะไรผมจะเอา เพนกวินนะฮะเพราะว่าชอบส่วนตัวนะครับผมในสามตัวผมชอบตัวนี้มากที่สุดนะฮะ น่าจะชื่อพจมะหรือเปล่า มา เจ้านก ไม่มีแอนิเมชันแบบว่ากระพือปีกเหมือนที่ด้วยปกติจะไม่มีนะ ตบมัน ไปแรงอยู่นั้นอะ ออกมาเลเวลสองไง เฮ้ยลด attack มันก็ตบเบาขึ้นดิไม่เป็นไรเราตบเรื่อยๆเดี๋ยวก็ตาย ตบมัน อีกทีหนึ่งมันร้องอีกแล้วโอ้ยตบต่อไปก็ไม่ตายสิ ฝั่งมันจิกไม่เป็นหรือไง เออ เดี๋ยวค่อยจับนะ เราจะต้องมีโปเกมอนในทีมที่มีธาตุต่างกันนะฮะจะได้มีความหลากหลายในการใช้ต่อสู้นะผมเราต้องไปตู้ยิมด้วยนี่นะ ยิมแรกยิมอะไรนะ ตัวปกติแล้วน่าจะเป็นหินไหมนะ เพราะส่วนใหญ่ก็เป็นหินนะ อย่าง gen แรกก็เป็นทาเคชิที่เป็นหินโอ้โหนี่เปรียบเทียบจาก gen แรกเลยนะนี่มัน gen อะไรแล้วเนี่ย เอามาเอากระเป๋าแล้วก็เห็นว่าเราใช้โปเกมอนไปแล้ว แล้วไม่เอาคืนด้วยอ่ะ หรืออะไรเนี่ย ให้เลยหรือเปล่า เขาบอกว่าโปเกมอนอะ บาดเจ็บ ไม่ไม่บาดเจ็บนะเมื่อกี้ไม่โดนโจมตีเลยเลย เรากำลังจะไปกลับไปหาด็อกเตอร์ใช่ปะเรื่องที่เราใช้โปเกมอนโดยพลการนะผม มีกดวิ่งไหมเนี่ย นี่ลองกดทุกปุ่มเลย เอาไม่กดอะไรก็ไม่รู้ โทษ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 นี่ไงด็อกเตอร์ นี่ไง อืมเห็นว่าพวกนายใช้โปเกมอนไปแล้วเพราะฉะนั้นน่ะ มาหาฉันที่แลบซะ เอ๊ะเหมือนผู้หญิงคนนี้นี่จะมาฟ้องด็อกเตอร์หรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวไม่ฟ้องวะเขาญาติดีใช่ไหมเขานิสัยดีใช่ไหมผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรไม่รู้ว่าไม่รู้ชื่ออยากรู้ชื่อ <laughs> เดี๋ยวต้องไปทำการบ้านก่อน ไปหาด็อกเตอร์กัน เอากลับบ้านก่อนเหรอมาหาแม่ทำอะไรเนี่ยทำกับข้าวหรือเปล่า เอ่อ เหมือนจะให้ไปเมืองเมืองเมืองหนึ่งนะ เหมือนจะล่ำลากันนะฮะนี่ไง running shoe เราจะวิ่งได้แล้วจากที่เดินสโลมานาน เออใครชั่วหน่อยนึกว่าจะวิ่งไม่ได้ ก็ว่าไปอันนี้ก็ล่ำลากันนะครับเพราะเราจะเดินทางกันแล้ว ไหนกดวิ่งตรงไหน โอ้โหวิ่งได้เลยฮะ เราต้องเข้าไปหาผู้แข่งไหมหรือว่ามันไปไหนละ ขอขอขออนุญาตเข้าไปดูบ้านเขานิดนึง เอาไม่อยู่ว่ะแสดงว่าต้องไปหาด็อกเตอร์ แล้วด็อกเตอร์อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย นี่เดินมั่วเลยนะเนี่ย โอ้ยบ้าจริง ใช่เหรอมันกลับมาตรงนี้หรือว่าฝั่งนี้วะ เฮ้ยตัวอะไรอะคน ไหนลองเดิน ทางนี้หรือเปล่า อันนี้ผมต้องเปิดแบบว่า ไกลเนื้อเรื่องด้วยป่ะเนี่ยจะได้ดูว่านี่ไงจริงๆด้วยใช่ใช่มาให้มาที่ถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งนะ นี่แหละบ้านด็อกเตอร์แถวนี้แหละ นี่ไงด็อกเตอร์รออยู่ นี่ไงแลบแลบ ชนอีกแล้ว แบรี่แกนี่ก็ชนเก่งจริงๆเลย เจอกันครั้งแรกก็ชน เอาคุยเสร็จแล้วเหรอเขา โอเคตอนเราเข้าไปคุยกันบ้างนะฮะ พร้อมกับ ผู้สาวนะ ผู้สาวขาสั้น <laughs> สั้นทุกคนเลย อ่าฮะ เราจะได้รับโปเกเด็กหรือเปล่าหรือว่ายังต้องทำอะไรอีก อ๋อตั้งชื่อไหมอืม ขอไม่ตั้งแล้วกันนะฮะ ไปเลย มา อ่าเราก็ได้พจมามาด้วย เอ้ยคู่คู่แข่งเรานี่ได้ตัวอะไรไปนะ ได้ธาตุพืชไปหรือเปล่า แนะนำตัวกันอยู่อะฮะตอนนี้ อ่านี่ไงเราเขาจะให้โปเกเด็กแล้วพูดถึงโปเกเด็กแล้ว เออฮะเดี๋ยวจะไปค้นหาโปเกมอนให้ครับ นี่ได้มาละโปเกเด็ก จะจับทุกตัวเลย ไปที่ถนนหมายเลขสอง สองศูนย์หนึ่ง ก็เล่าเรื่องไป อะไรก็ไม่รู้แหละ ผมไม่ค่อยสนใจเนื้อเรื่องอ่ะเราจะเล่นให้แบบว่าอ่าเนื้อเนื้อเรื่องให้มันจบเล่นเนื้อเรื่องให้มันจบแต่ว่าไม่สนใจเนื้อเรื่องงงไหมงงเหมือนกันต้องงงฮะคือแบบว่าเราจะเล่นเนื้อเรื่องให้จบนะฮะแต่ว่า เนื้อเรื่องนั้นเราเราไม่ได้สนใจมากมายขนาดนั้นนะฮะเราสนใจที่จะจับโปเกมอนแล้วก็สู้ยิมครับแล้วก็เป็นโปเกมอน master นะครับผม นี่คือเป้าหมายนะฮะไปเลยฮะ ไปไหนต่อครับผม เราคุยไม่จบแล้วฮะ อ๋อเหมือนจะเป็นแบบ สอนอะไรบางอย่างน่าจะเป็นสอน สอนแบบว่านู่นนี่นั่นนี่คือโปเกมอน center เอาไว้รักษาโปเกมอน เวลาโปเกมอนบาดเจ็บ อันนี้คือ shop อืม เอาไว้ซื้อ item ต่างๆ เข้าใจ แล้วก็อะไรอีก เออฮะ เออไม่มีอะไรละ แนะนำแค่สองที่เองเหรอ นึกว่าจะมีสอนจับโปเกมอนเพราะว่าปกติ ภาคก่อนๆมันจะมีสอนจับโปเกมอนด้วยอ่ะ ไปตามตามเขาไปดีกว่า มาที่สองศูนย์สองแล้วอ่ะอ้าวเจออีกแล้วนี่ไงนี่สอนจับแน่เลย งั้นมันมันไม่ไปรอตรงนี้หรอก หรือเปล่า มันไม่ให้ฉันไปอ่ะมันต้องให้ฉันทำอะไรก่อนนะ ฉันต้องไปที่ไหนน่ะพระเจ้าฉันไม่รู้เรื่องเลย ฉันไปมั่วแล้วนะตอนเนี้ย เก็บบอลก่อน น่าอนาจใจตัวเองจริงๆฉันไปไม่เป็นล่ะไม่เคยเล่นภาคนี้มาก่อนอ่ะคือแบบประสบการณ์คือศูนย์อ่ะ เอออ๋อหรือว่ามัน มันให้ไปหาแม่ก่อนหรือเปล่าเพื่อแบบ เดี๋ยวแม่จะเป็นห่วงอ๋อเมื่อกี้ไม่ได้ล่ำลากันเหรอฉันต้องไป เอ่อไปล่ำลา อย่างแบบ แท้ทรู แท้จริงนะครับผม ที่จะแบบว่า ให้คุณแม่ได้สบายใจนะไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ เพราะว่า ลูกคนนี้จะเดินทางไกลแล้ว ไหนใช่ไหมคุยสิคุยสิ อ้าวรักษาให้เฉยใช่ไหมเนี่ย อ่าน่าจะใช่แหละนี่มัน cutscene โอเคนี่คือล่ำลาที่แท้จริงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะออกเดินทางนี่ได้ guidebook มาด้วยอ๋อมาหาแม่เพื่อเอา guidebook ก่อนนะฮะ แล้วก็ไปทางที่ เอ่อผู้สาวนะครับรออยู่ตรงนั้นนั่นแหละถูกแล้ว อืม มีความหมดซึ้งหรือเปล่าเมื่อกี้หันหลังพูดด้วยแบบเล่าเล่าถึงแบบในอดีตอะไรอย่างเงี้ย ลูกเนี่ยเกิดมา ก็นานแล้วนะแล้วก็โตมากแล้วด้วยที่ลูกจะพร้อมที่ออกจากออกผจญภัย เอานี่มันเพื่อนบ้าน อ๋อ นี่คือน้องสาวเขาหรือเปล่า Little Berry Little Berry เมื่อกี้ชื่อคู่แข่งอ่ะ อืม อ๋อเหมือนฝากของให้ไปกับให้กับคู่แข่งเรานะผม เป็น key item อะไรสักอย่างหนึ่งนะ ขอให้สนุกกับการผจญภัยนะ icestyle ได้ครับผม เดี๋ยวจะซื้อของมาฝาก อ่าไปได้แล้วนะฮะ ไปจริงๆแล้วนะนี่ล่ำลาก่อนออกประตูด้วย อย่าลืมสิ่งที่สำคัญอะไรฮะ อ๋อเอาหมวกมาด้วยยาเป็นไงล่ะ ครบชุดแล้วนี่หัวไม่ฟูอีกต่อไป ไป ไปตรงนั้นแหละอ่ะแล้วคราวนี้ถ้าเราเข้าหญ้าเนี่ยมันมีโอกาสเจอโปเกมอนหรือยังนะ เพราะว่าเราได้แบบ quest ครบหมดแล้วมาหงหามงหาแม่แล้วก็มีไกด์เอ้ยมีคนอยู่ตรงนี้ก่อนนั้นนี้ไม่มีป่ะ เอ๊ะ อ๋อ นึก นึกว่า ยังไม่ได้คุยเลยนึกว่าสู้กับเทรนเนอร์เมื่อกี้อ๋อเจอมอน เวลสองไม่อยากจับอ่ะ ค่อยจับ ให้มินเลเวลแบบเลเวลห้าก่อนไหมนก อยากได้อยู่นะตัวเนี้ย โอ้ยคิด้วย คิคิ อืม อ่าเราคิเหมือนกันว่ะ เอา โธ่เจออีกอะ เอ้ยตัวนี้ อืม <laughs> รูปลักษณ์นั้นไม่ผ่าน แต่ก็จะจับได้แหละเอามาเก็บใส่เด็ค รู้สึกจะเป็น normal normal แบบธาตุน้ำไปนะ ไม่แน่ใจน่าจะใช่ เฮ้ยแต่เรามีตัวน้ำแล้วนี่ไง โอโปจามะนี่ไง รอให้มีท่าพ่นน้ำก่อน เออ ใช้เวลาเข้าโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนแล้วกันก่อนไปต่อ อัพยังเวลหกสิ มันแปลงร่างเวลอะไรนะสิบหกหรือเปล่านะ เออเวลหกแล้ว เฮ้ยได้ค่า Water Gun แล้วท่าพ่นน้ำ โอ้ยติด ขอรักษาสัก หนึ่งที Yeah ฝากด้วยครับ เออแล้วโปเกบอลเราล่ะ เราจะได้ตอนไหนอ่ะเราได้ยังขอขออนุญาตเปิดเปิดกระเป๋าสัก สักครู่นะฮะขอดูกระเป๋าแป๊บแป๊บหนึ่ง เนี่ยโปเกมอนเรายังไม่มีเลย อ่าฮะไม่มีอะไรเลยนะ เออดูโปเกมอนดิมันมี ability ability เนื้อทรงนิสัยไหมนะขอเช็คแป๊บ อ๋อมีนิสัยมีนิสัย jolly นะฮะผม เร็ว speed เพิ่มขึ้นแต่ว่าลดโจมตี ลมจีโจมตีพิเศษ อ๋อก็มี ability ปกติเนาะโอเค ไปได้แล้วใช่ไหมหนู อะไรอีกอะ ไปได้ยัง โอเคได้แล้ววะต่อต่อต่อเต้นเรื่องจับโปเกมอน เขาสอนจับโปเกมอนจริงๆด้วยแหมนี่มัน pattern เดิมเลยนะเนี่ย การมีคนมาสอนจับโปเกมอนเนี่ย อ่าแต่ว่าคู่แข่งได้ตัวเต่าพืชไป ลิงไฟตบมันขวดมัน นี่ผมไม่รู้จักชื่อนะอันนี้ผมยอมรับเลยว่าโปเกมอนภาคภาคเนี้ยภาค Pearl Diamond เนี่ยผมไม่ค่อยรู้จักชื่อเท่าไหร่อ่ะชื่อญี่ปุ่นเขาอ่ะ จะรู้แค่บางตัว โว้โปเกมอนยี่สิบห้าลูก ขอฉันสัก สิบลูกดิ มันต้องให้แหละ ห้าลูกสิบลูกต้องมีอ่ะ เย่ฮะ เข้าใจแล้วจับงี้นี่เองไม่บอกไม่รู้นะเนี่ยขอบคุณนะที่บอก ถ้าทำให้ เอช พี เขาน้อยกว่านั้นถึงจับได้ง่ายขึ้น หรือจะใช้ติดสถานะก็ได้จะหลับจะชาว่าไปนะ นี่ได้โปเกมอนมาแล้วกี่ลูกเนี่ย อืม อืม เจอกัน